ข้าก็ใส่แค่อันนั้นอันเดียว เพราะว่าข้าเป็นคนที่ไม่เคยซื้ออยู่แล้ว <laughs> ข้าไม่เคยซื้อ มีใครซื้ออะไรให้ข้าใช้ข้าก็ใช้ แต่ข้าไม่ค่อยได้ ข้าเป็นคนไม่ค่อยได้ช้อปปิ้ง ชาวเดือนสามเขาซื้อให้ปีที่แล้ว วันเกิด ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วที่มีชาวเดือนสาม แล้วก็มีคนทำกรอบรูปอันนี้ให้ด้วย แล้วก็มีอุ้ยมีอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ใส่เลยไม่อยากเห็นเราก่อนนะ อันนี้มันจะเป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บ Love I love เปิดมามันจะเป็น รูปภาพแบบนี้ แล้วก็เปิดอีกชั้นหนึ่งมันก็จะมีรูปอีก เปิดอีกชั้นหนึ่งก็จะมีรูปอีก พี่คนนี้ที่เขาเอามาให้เขาบอกว่าอันนี้เป็นรูปภาพจากทุกที่ที่เขาไปหาเรามา ก็คือแบบว่าเขาเคยไปเจอเราที่งานไหนบ้าง ก็คือรูปจะอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยอย่างเช่น อันนี้ก็คือแฟนมีต อันนี้ ภาคใต้เห็นไหมรูปนี้ อันนี้ก็จะเป็นงาน อะไร พัทยา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โอ้ อันนี้เป็นงาน ประกาศรางวัล Nine Entertain นี่ แล้วก็อันนี้เป็นงาน อะไรนะPride Month อันนี้ก็คืองานแฟนมีตอีก อ๋อ อันนี้เป็นงานนี้ งาน Kazz Magazine Kazz Award แล้วก็จะมีด้านนอกก็จะ อ๋อ ก็จะมีแบบรูปเยอะมาก ส่วนด้านในสุดก็จะเป็นรูปเดี่ยว แบบว่าเป็นรูปที่ข้าถ่ายลง IG อะไรเงี้ย กายคุด ร้องเพลง นี้ แล้วก็รูปนี้ นี่ค่ะ น่ารักมาก ปิดก่อน <laughs> เปิดง่ายกว่าปิด รอสักครู่นะ ปิดยากอะ ปิดยากอยู่นะ